สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่อง MusDiary Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปดูหนังของบังทันนั่นเองนะคะ ก็คือหนังเรื่องนี้ ก็เราอะจองรอบวันที่ 19 นะคะ ทุกคนเพราะว่าวันที่ 12 13เนี่ยก็คือไม่ว่างเลยนะคะ ก็เลยจะไปดูที่ 19 ก็คือวันนี้นั่นเองจริงๆอะมันจะเป็นรอบสุดท้ายแต่ว่าจู่ๆนะคะ SF เขาก็มาเพิ่มรอบมีวันที่ 20 ด้วยนะคะ แล้วเราก็เห็นคน spoil ว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็อยากจะไปนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกนะ วันนี้ก็ใช้มือถือ vlog ก็อาจจะไม่ชัดเท่ากล้องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราเน้นแบบสบายๆพกง่ายนะคะ ก็ไปกันค่ะทุกคนเราก็อยู่ที่ SF Central Mall นะคะทุกคน ตอนนี้คือมันจะมีจอฉายอย่างเงี้ย คือน่ารักมาก มีคุณแพรด้วยทุกคน โห นี่นะคะ แล้วก็จะมีแบบป้ายอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารักมาก นี่นะคะ น่ารัก ตอนนี้เราก็กำลังจะไป MBK นะคะ ทุกคนเราไม่ได้ดูที่นี่นะ เราดูที่ MBK <laughs> เพื่อที่จะแลกกับที่นั่งตรงกลางนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยตรงกลางคือหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ ทุกคนโอ้ยจอดีมากน้องนัทพี่ปานะคะ อันนี้พี่ปาแล้วก็อันนี้น้องนัทนะคะทุกคนไป ก็จะได้เป็นโปสการ์ดนะคะ แล้วก็บัตรเดี๋ยวบัตรแข็งเราต้องมารับเดือนหน้านะคะ เพราะว่าเหมือนยังไม่ได้นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ออกจากโรงหนังเรียบร้อยนะคะอยากจะบอกว่ากำน้ำตาไหลรอบมากทุกคน ตอนนี้ก็พาน้องมาต่อแถวซื้อแก้วนะคะ แล้วก็นี่มาแจก ของด้วย ทุกคนเราจะมาฟังความรู้สึกของทุกคนกันก่อนนะคะ พี่ปาเป็นไงบ้างคะ
วันนี้เหรอคะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
คุกหล่อมากเลย
หล่อมาก
หล่อมาก
เรารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้คะ
ๆจริงๆมันทำให้เรารู้ว่าเขามีการดำเนินชีวิตยังไงใช่ไหมแล้วแบบ
ใช่อีกด้านหนึ่ง
ใช่อีกด้านหนึ่งเราก็แบบเหมือนกับว่าคือจะบอกว่าบางทันอะรักอาร์มี่มากเลยนะ
ใช
รักมากๆแบบมากๆเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้อาร์มี่ทุกคนเนี่ย
่
นึกถึงบางทันให้มากๆเราอยากให้เขามีความสุข
ใช่ จริง
เขาก็อยากให้เรามีความสุขเช่นเดียวกัน
น้องแนทรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ดูหนังมาคะ
รู้สึกซึ้งมาก
รู้สึกมาก
แล้วก็แบบ คือทำให้เขารู้จริงๆว่าเขารักแคร์แฟนคลับทุกคน
เออจริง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 
มากๆแล้วแบบ
คือหนังเรื่องนี้มันทำให้เรารู้จักแบบอีกตัวตัวหนึ่งที่เหมือนแบบคุณแทก็มีวีกับตัวตนที่เป็นคิมแทยองใช่ป่ะ
อีกมุมที่เราไม่เคยเห็น ใช่
เออคือมันแบบเฮ้ยดีหนังเรื่องนี้ดี
เขาพยายามแยกสองตัวให้เราเห็นแต่แบบเขาก็พยายามให้เราเห็นในสิ่งที่เป็นตัวเขาจ่ริง
ใช ใช่ใช่รู้สึกประทับใจมากที่จะร้องไห้บ่อยมากใช่ไหม
ใช่แต่
ๆน้ำตาคลอแบบ
ตาเหลือกอยู่
จริงก็แบบหรือว่าพยายามแบบอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยอย่าไหลนะอย่าไหลนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แวะมากินข้าวที่บิ๊กซีนะคะ ก็มากินฮอตพอตกันคือเจอกันทีไรต้องบุฟเฟ่ต์นะทุกคนคือแบบ หิวมาก
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปข้างนอกนะคะ ไปร้านเครื่องเขียนต่อนะคะ ก็ อิ่มมากทุกคนคืออิ่มจริงๆแต่ก็คือแบบ คิดถึงบังทันมากตอนนี้ คือ move on จากหนังไม่ได้อะแก คิดถึงอะดูแล้วก็แบบคิดถึงจริง
Lonely, but I still really fine.
ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งดูคอนเสิร์ตกับพี่ปานะคะ ทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับมา ถึงที่ห้องใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราก็ทำแบบกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือส่งพี่กลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าความประทับใจที่เรามีต่อหนังที่ไปดูในวันนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยก็จะลงหลังจากที่รอบฉายทุกรอบนะคะหมดไปแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเราแอบ spoil ใช่ไหมคะเดี๋ยวหลุด spoil อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลงวันที่แบบ ถัดจากที่เขาหมดรอบฉายเลยละกันอะไรอย่างนี้เนาะก็ครั้งนี้นะคะเราจองบัตรในการดูหนังเนี่ยจริงๆตั๋วมันราคา500บาทแต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นสมาชิก SF Plus อะไรเงี้ยมันก็จะลดไป50บาทนะคะซึ่งเราไปดูที่ MBK เนี่ยมันก็ตั๋วราคาประมาณ450บาท แล้วที่เนี่ยที่เราวิ่งไปถ่ายรูปอะทุกคนที่ได้รูปมาตามหน้าโรงหนังอะไรเงี้ยก็คือเราไปถ่ายที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะซึ่งสาขาอื่นเนี่ยยังไม่มีจอแบบอลังการเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์นะก็เลยแบบลงทุนที่จะแบบวิ่งแบบไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนแล้วก็ <laughs> วกกลับมาที่ MBK นะคะก็เกือบที่จะไม่ทันรอบหนังแล้วนะทุกคนนั่นแหละ ก็มาเล่าเลยแล้วกันนะทุกคนว่าวันนี้เราได้อะไรกลับมาจากการดูหนังครั้งนี้บ้างนะคะ ค่ะทุกคนอย่างแรกที่เราได้มาจากการไปดูหนังครั้งนี้นะคะก็คือ1เลยก็คือเป็นโปสการ์ดนะคะที่เขาให้ของเป็นที่ระลึกจาก SF นะคะแล้วก็จะมีบัตรแข็งแต่ว่าบัตรแข็งเนี่ยเขาให้เราไปรับวันที่10นะคะซึ่งไม่ได้มาพร้อมกับการไปดูหนังในรอบนี้นะคะก็เลยอดเอามาให้ทุกคนดูเลยนะแต่ว่าโปสการ์ดคือดีค่ะทุกคนมี texture แบบ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยมีรูปบังทันอะไรเงี้ยนะคะก็โอเค ก็ทีนี้ก็จะมาเล่าสิ่งที่เราได้มาจากการไปดูหนังครั้งนี้นะคะอันดับแรกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าประทับใจมากๆอย่างที่เราเคยโพสต์ลงเฟซไปนะคะในวันนั้นเนาะก็คือประทับใจมากๆหลังจากที่ออกจากโรงหนังเนี่ยก็คือแบบ รู้สึกรักบังทันแล้วก็ขอบคุณบังทันมากขึ้นจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าตอนนี้ช่วงนี้ฉันตามบังทันน้อยลงอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปดูหนังปุ๊บรู้สึกว่า ไม่อะความรู้สึกนั้นมันยังเหมือนเดิมแล้วมันก็แบบ มากขึ้นมากขึ้นทุกวันแล้วก็ยังรักเขาแบบมากๆอยู่อ่ะมันก็ตอกย้ำความรู้สึกว่าแบบเรายังรักเขามากนะแล้วก็แบบรักแบบ ไม่รู้อ่ะคือแบบอยากจะบอกว่ารักมากๆนะคะเราออกจากโรงมารู้สึกว่ามันกระตุ้นความเป็นติ่งของเราได้เยอะขึ้นแล้วก็แบบพยายาม บอกกับตัวเองว่า อย่าร้องไห้นะวันนี้ห้ามร้องไห้ก็แบบได้แต่กลั้นน้ำตาทุกคนคือแบบมันมาจ่อตรงเนี้ยแล้วแบบมันจะหล่นลงมาแล้วแต่ว่าก็แบบทำอย่างนี้ไว้แบบเอ้ยวันนี้จะไม่ร้องแล้วก็แบบพยายามมองบนไม่ให้น้ำตาไหลออกมาเพราะว่าวันนี้จะตั้งใจดูอะวันนี้เราจะตั้งใจดูวันนี้เราจะไม่ร้องไห้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจคือแบบ ร้องไห้ไปหมดแล้วอะทุกคนซึ่งในหนังอะมันก็แสดงแบบซีนหลายๆซีนเช่นแบบซีนแบบเศร้า ซีนแบบเอาใจอาร์มี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีซีนที่แบบทำให้เราแบบเอ้ย ทำไมเราถึงภูมิใจในตัวบังทันขนาดนี้ก็เลยแบบมันเป็นสเกลที่แบบ เฮ้ยบังทันแบบมาไกลได้ขนาดนี้เนี่ยพูดแล้วก็ขนลุกมากๆทุกคนแล้วก็จะมีซีนที่แบบแสดงอีกมุมมองหนึ่งของบังทันคือบังทันจะมาพูดอะทุกคนว่าแบบเขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงในตอนนี้อะไรเงี้ย แบบ เราก็เพิ่งมาอ๋อในบางเรื่องที่แบบเราไม่เคยรู้เลยว่าเขารู้สึกแบบนี้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ เฮ้ยคือดีมากเลยแล้วมีตอนหนึ่งที่เราแบบจะร้องไห้ก็คือจะร้องไห้สุดๆเลยก็คือซีนของ จองกุกนะคะที่น้องบอกว่า อันนั้นแหละทุกคนใครไปดูก็ต้องรู้คือเราจะไม่พูดแต่คือจะบอกว่า นี่แบบอยากเขียนจดหมายสักหมื่นฉบับแบบส่งไปบอกนางว่าคุณมีค่า คุณมีค่ามากๆสำหรับอาร์มี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันทำให้เราจะร้องไห้น้ำตามันจะหล่นลงมาทุกคนแบบ จริงๆอ่ะ นั่นแหละแล้วหนังมันก็จะมีซีนให้เราขำด้วยนะพอจะร้องไห้มันก็ยังจะไม่สุดมันก็จะมีซีนให้เราแบบขำแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกๆซีนอะที่มีอะมันทำให้เราแบบยิ้มตามเกือบทั้งเรื่องเลยทุกคนบางคนก็จะแบบหลุดเสียงหัวเราะออกมาจริงๆโรงที่ MBK เนี่ยอาร์มี่แบบน่ารักมากๆนะคะคือแบบทุกคนตั้งใจดูแล้วก็ไม่มีแบบยกมือถือออกมาถ่ายเลยนะแบบข้างหน้าเราก็คือแบบ ทุกคนโฟกัสจริงๆอ่ะเพราะว่าหนังมันแบบดีมากอ่ะทุกคนเรารู้สึกว่าประทับใจว่าครั้งเนี้ยเราจะบอกว่าเป็นครั้งที่เราชอบมากที่สุดตั้งแต่ไปดูหนังบังทันทุกรอบมานะคะก็คือเรื่องนี้ชอบมากที่สุดเพราะว่า มันรู้สึกได้อะทุกคนแล้วมันอาจจะเป็นช่วงนี้ที่เราแบบคิดถึงบังทันด้วยแหละมันก็เลย เราอินมากเป็นพิเศษนะคะก็จะบอกว่าประทับใจแล้วแบบอยากให้ทุกคนไปดูไม่รู้ว่าบิ๊กฮิตอะเขาจะฉายแบบ อีกรอบไหมอะทุกคนต้อง ลองไปดูนะถ้าเขาแบบฉายอีกรอบนึงนะคะแล้วระหว่างดูอะมันก็จะแบบมีความคิดนึงแบบแวบเข้ามาในหัวฟึบว่าแบบ อ่ะปีหน้า ฉันจะต้องไปตามเขาให้ได้ไม่ว่าแบบจะลำบากแค่ไหนหรือแบบจะอะไรยังไงก็ช่างคือฉันต้องไปตามเขาให้ได้แบบจะไปตามติ่งให้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยอะทุกคนคือมันแบบแวบเข้ามาในหัวแบบฟึบนึงแบบ เขาคือพลังบวกของมึงอะทำไมมึงจะทำเพื่อที่แบบจะไปเจอเขาไม่ได้อะทุกคนแล้วมันก็จะคำนวณว่า เนี่ยฉันต้องแบบเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งอะ ไปแบ่งฝากประจำเพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยแล้วก็จะเอาดอกเบี้ยนั้นไปตามบังทันที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคือคิดไปเยอะมากทุกคนมันแบบวางแผนไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยงงไหมจริงๆมันแบบ มันเป็นแรงกระตุ้นจริงๆนะพูดอันนี้คือพูดจากความรู้สึกเห็นไหมเหมือนจะร้องไห้ คือมันแบบ แบบมึงรักเขาขนาดนี้มึงภูมิใจในตัวเขาขนาดนี้ทำไมมึงจะทำแบบเพื่อที่ไปเจอเขาไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้นะทุกคนแล้วก็บอกตัวเองว่ามึงต้องเรียนจบภายในปีนี้นะปีหน้าแบบจะได้แบบไปตามได้แบบสบายแล้วก็จะให้ความสุขกับตัวเองพลังบวกกับตัวเองมันจะได้แบบ จริงๆมันก็ทำเพื่อเราทางนั้นน่ะแล้วก็แบบได้เจอบางทันด้วยมันก็เป็นความสุขของเราด้วยเป็นฮีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเราบอกจริงๆนะการที่แบบเราแบบอยู่ตรงเนี้ยมันก็ มันก็มีบางวันที่แบบเราเหนื่อยมากกับชีวิตของเราแบบจริงๆแต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทำให้เราว่าเรามีสิ่งที่ต้องทำในอนาคตมีสิ่งที่เป้าหมายที่ต้องทำแล้วก็ใช้บังทันเนี่ยเป็นพลังบวกเป็น แรงผลักดันให้เราเสมอนะอันนี้คือพูดจริงๆคือแบบ เขาเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วแกนั่นแหละเราก็เลยบอก กูต้องไปเจอเขาให้ได้นะปีหน้าไม่ว่าจะเข้าคอนหรือไม่เข้าคอนก็ต้องไปอยู่หน้าคอนก็ดีได้ยินเสียงเขาก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยมันก็บอกกับตัวเองระหว่างดูหนังนะคะนั่นแหละทุกคน จะร้องไห้เดี๋ยวพูดแล้วจะร้องไห้อะ ค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากบอกทุกคนว่าสู้ๆนะคะสำหรับคนที่อยากไปเจอบังทันแล้วก็ยังไม่เคยเจอบังทันแล้วก็เคยเจอบังทันแล้วแล้วก็คิดถึงบังทันอยากไปเจอบังทันอีกนะคะแล้วก็อยากบอกว่าสู้ๆนะคะถ้าแบบทุกคนมีความพยายามมีความตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่แบบมันแน่วแน่สักวันหนึ่งทุกคนก็จะได้เจอบังทันตามที่เราแบบ วาดฝันไว้คาดหวังไว้ตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนว่าทุกคนทำได้นะคะเหมือนเราก็คือตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็พยายามทำให้มันสำเร็จแบบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากแบบขนาดไหนอะทุกคนเราก็พยายามหาหนทางที่พยายามให้มันเป็นไปได้เหมือนที่เราเลือกที่จะเอาเงินอะทุกคน ไปฝากประจำเพื่อต่อยอด แล้วก็เอาดอกเบี้ยส่วนหนึ่งแบบไปตามบังทันนะคะทุกคนถึงมันจะไม่ได้มากมายแต่มันก็ทำให้แบบ นั่นแหละทุกคนมันก็จะทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจมากขึ้นมากขึ้นนะคะทุกคนก็พยายามสู้ๆนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง MusDiary Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรอีกเดี๋ยวเราจะพยายามเอามาฝากทุกคนเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อันยอง